สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แหม่มก็จะมาทำเมนูสมัยที่ตอนเด็กๆชอบรับประทานมากนะคะ ก็คือ มะละกอผัดกุ้งฝอยนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยทานกันไหมลองไปดูวิธีทำกันค่ะ ใส่กระเทียมไทยนะคะ ใช้แบบตำนะคะ ก็จะหอม ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ แล้วเราก็ใส่กุ้งฝอยลงไปเลย ใส่กุ้งฝอยลงไป นะคะ กุ้งฝอยเขาจะสุกง่ายนะคะ เหลืองประมาณนี้แล้วเราก็จะใส่ มะละกอสับนะคะ กับแครอทใส่ลงไป ผัดผัดผัดให้มันเข้ากันก่อน จากนั้นเราก็มาปรุงรสกันนะคะ ใส่น้ำซุปไปหน่อยนึงก่อน แล้วก็เติม ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ลงไป ใส่น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยใส่ลงไป แล้วก็ตัดพริกไทย ค่ะ ใส่น้ำตาลก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลไปนิดหน่อย แล้วก็ใส่พริกไทย ใส่พริกไทยลงไป นะคะ แล้วก็ผัด อย่างสุกดีแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ไข่นะคะ ที่เราผัดเตรียมไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ใส่ไป นี่ค่ะ ง่ายๆ เสร็จแล้วมะละกอผัดกุ้งฝอย โอเค เรียบร้อยตักใส่จานกันค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่มะละกอผัดใส่กุ้งฝอยเนาะ ลองไปทำดูค่ะ